ชายาอ๋องตอนที่59จิ้งเหยารู้สึกว่ามันแปลกที่ฮ่องเต้ให้เขาออกมาคัดเลือกหญิงสาว แทนนางสนมที่เพิ่งถูกออกไป เพราะเรื่องนี้ควรเป็นเรื่องของฮ่องเต้ ทำให้เขาเปลี่ยนใจ กลับมาที่ตำหนัก และพบว่าคัมภีร์ถูกสับเปลี่ยน กวนเล่อก็หายไป มีเพียงหยกขาวที่วางไว้อยู่บนเตียง เขาถึงกับขบกรามแน่นรู้ได้ทันทีว่า กวนเล่อหนีไปเขาออกตามหาโดยทันที พอรู้ว่ากวนเล่อคงไปได้ไม่ไกล กวนเล่อที่กำลังหนีมาพร้อมกับคน นำทางของฮ่องเต้จิงหยวนแต่เมื่อหนีออกจากวังมาได้แล้วเขาต้องไปต่อ โดยจะมีคนรอเขาอยู่ข้างหน้าเพื่อพาหนี กวนเล่อรีบวิ่งทันทีแต่เมื่อได้ยินเสียงของจิงเหยาก็ตกใจมาก ทำไมเขาถึงตามมาทันได้ หยุดนะกวนเล่อ ข้าบอกให้เจ้าหยุด กวนเล่อไม่ฟังอะไรทั้งนั้นตั้งหน้าตั้งตาวิ่งแต่ก็ต้องเบรกกระทันหันเพราะเบื้องหน้าคือหน้าผา ส่วนด้านล่างเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ได้แต่คิดในใจว่าฮ่องเต้เล่นงานเขาแล้ว หยุดนะกวนเล่อเจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอก จิงเหยายืนอยู่ห่างกวนเล่อไม่มากนัก กวนเล่อที่ยืนอยู่ริมหน้าผา พร้อมกับมือที่จับอกเสื้อไว้ ในนั้น มีคัมภีร์ ที่ชิงมาจาก จิงเหยา ส่งคัมภีร์มาให้ข้า แล้วก็กลับไปพร้อมกับข้าซะกวนเล่อ ไม่มีทางเด็ดขาด ข้าหนีมาขนาดนี้แล้ว ต่อให้จะตาย ข้าก็ยอม เจ้ายอมตายเพราะคัมภีร์นั่น ใช่ ถึงเจ้าจะไม่กลัวตายแต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะโดด งั้นก็ลาก่อนจิงเหยา กวนเล่อตัดสินใจกระโดดหน้าผา ร่างเล็กลอยละลิ้วลงสู่เบื้องล่างแม้หาจิงเหยา พยายามจะคว้าตัวของกวนเล่อแต่มันก็สายไปซะแล้ว เขาตะโกนอย่างสุดเสียงเรียกกวนเล่อ ต่อให้มีความหวังเป็นน้อยนิดเขาก็ต้องหากวนเล่อให้เจอเขาสั่งทหารให้ลงไปด้านล่าง พร้อมกับตัวเขาเองค้นหากวนเล่อ ถึงรู้ว่าไม่เคยมีใครรอดชีวิต จากการตกหน้าผาที่นี่ เขาจะไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นหากไม่เห็นศพของกวนเล่อ แต่แล้วแม้แต่ศพก็หาไม่เจอ น้ำไหลเชี่ยวนัก ถึงรู้ว่าไม่มีหวังแล้วแต่หาจิงเหยาก็ให้ทหารค้นต่อไป ใบหน้าเครียดปนเศร้า แววตาบ่งบอกถึงความเสียใจ โกรธ และผิดหวัง กวนเล่อไม่มีทางหนีเองได้ ถ้าไม่มีคนช่วย แล้วยิ่งไม่มีทาง ที่จะหนีมาทางหลังวัง ดูตัวเองสิจิงเหยา แล้วอย่างนี้จะปล่อยให้ข้าปล่อยกวนเล่ออยู่ที่นี่หรือ ดูเจ้าตอนนี้สิ ดูได้สักที่ไหนกัน เจ้าเป็นองค์รัชทายาทนะ หานจิงเหยา ถ้าหม่อมฉันเลือกได้ หม่อมฉันก็ไม่อยากจะเป็นพะยะค่ะ จิงเหยา เสด็จพ่อทำเกินไป เรื่องนี้หม่อมฉันยอมไม่ได้จริงๆพะยะค่ะ ยังไงหม่อมฉันก็จะหากวนเล่อให้เจอ ต่อให้จะเจอ แต่ร่างที่ไร้วิญญาณ หม่อมฉันก็จะหาเจอพะยะค่ะ หม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ ฮ่องเต้โกรธและโมโหมาก หานจิงเหยาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คนเดิมที่จะเชื่อฟังคำสั่งเขาทุกอย่าง ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยน รวมถึงความรู้สึก ระหว่างพ่อลูก ตอนนี้เขารู้ว่าเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรคิดแทนบุตรชาย ดูสายตาเมื่อครู่ก็รู้ว่า กวนเล่อสำคัญกับหานจิงเหยามากแค่ไหน หานจิงเหยายังสั่งให้ทหารออกตามหา รวมถึงตัวเขา มีเพียงเหล้าเท่านั้นในยามนี้ที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในใจเขาได้ หานจิงเหยาเมื่อมองไปที่แม่น้ำที่ไหลเชี่ยว กวนเล่อ เจ้าอยู่ที่ไหนกัน กลับมาหาข้าได้แล้ว กวนเล่อ ไม่ว่าเจ้าต้องการอะไร ข้ายอมทุกอย่าง กลับมาหาข้า กลับมา ถึงจะรู้ตัวว่ามาพูดตอนนี้มันก็สายไปซะแล้ว แต่เขาก็ยังเชื่อว่าถ้ากวนเล่อต้องกลับมาไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย ทางอี้เซียนที่ประจรก็เต้นอ่อนลงอ่อนลง ทำให้อ๋องมู่เฉินเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าจะเสียอี้เซียนไป เมื่อคิดว่าต่อไปจะไม่มีอี้เซียน เขาก็ปวดใจที่สุด ถึงรู้ว่าอาจไม่ใช่เขาคนเดียวที่เสียใจ ยังมีครอบครัวของอี้เซียน แต่เขาจะดูได้ยังไง ถ้าต่อไปจะไม่มีอี้เซียนอยู่เคียงข้างเขา เขาพยายามเรียกน้องกลับมา ให้รู้ว่าทุกอย่าง ไม่ว่าน้องจะเคยดื้อ เคยซน หรือเคยหนี เคยทำให้เขาต้องเป็นห่วง แต่ครั้งนี้ควรกลับมาได้แล้ว เขาไม่เคยโกรธไม่เคยโกรธอี้เซียนเลย ถึงจะดุไปบ้าง ก็เพราะรัก ถ้าอี้เซียนกลับมา ครั้งนี้ เขาสัญญาว่าเขาจะดูแลอี้เซียนให้ดีที่สุด เจ้าฟื้นมาเถอะนะอี้เซียน ถ้าเจ้าฟื้นมา ข้าจะบอกรักเจ้า บอกรักเจ้าทุกวัน ทำในสิ่งที่ข้าอยากทำ แต่ไม่เคยทำสักครั้ง ยามเจ้า มีสติและรับรู้ได้ อี้เซียน ในยามนี้มีคนมาเยี่ยมอี้เซียนไม่ขาดสาย แม้แต่ฮ่องเต้กับองค์หญิงใหญ่ รวมถึงอ้ายเหอ ถึงจะมาช้าไปสักหน่อย แต่เขาก็มาแล้ว หลังจากที่เห็นอาการน้องชายแล้ว อ้ายเหอ ก็กลัวไม่ต่างจากคนอื่น อ้ายเหอ ท่านพ่อ ท่านแม่ ลูกไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องขนาดนี้ ทุกคน อย่าเพิ่งหมดหวัง อี้เซียนจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน ท่านพ่อ ไหนๆเจ้าก็มาแล้ว พักที่นี่เถอะ ครับ ข้าก็ตั้งใจจะอยู่ที่นี่ จนกว่าอี้เซียนจะฟื้นครับ ดีแล้ว งั้นเจ้าไปพักเถอะ ทุกคนต่างรู้ ว่าองค์ชายสามมาพร้อมกับอ้ายเหอ ในชุดขององครักษ์ องค์ชายสามสงสารอ้ายเหอเป็นที่สุด ร้องไห้ตั้งแต่ออกเดินทาง จนมาถึงที่นี่ ตอนนี้ก็ยังคงร้องไห้อยู่ เจ้าหยุดร้องได้แล้ว ข้าสงสารเจ้านัก ข้าหยุดร้องไม่ได้ ข้ากลัวว่าอี้เซียนจะไม่ฟื้น ฟื้นสิ เหตุใดอี้เซียนจะไม่ฟื้น จากที่ข้ารู้จักอี้เซียนมา อี้เซียนเป็นคนดวงแข็งนะ ถูกทำร้ายตั้งกี่ครั้ง ก็ยังรอด ครั้งนี้ข้าเชื่อว่า อี้เซียนจะไม่เป็นไร ท่านปลอบใจข้าอยู่ใช่ไหมอะจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ขอเพียงเจ้าหยุดร้อง ตาเจ้าอะบวมไปหมดแล้ว ข้าจะพยายามไม่ร้องไห้ ดีแล้ว ข้าจะอยู่กับเจ้าที่นี่ จนกว่าอี้เซียนจะฟื้นเช่นกัน แล้วฮ่องเต้ล่ะ เจ้าอย่าห่วงเลย เพราะถ้าหากฮ่องเต้จะลงโทษข้า คงส่งทหารมาจับตัวข้าแล้ว งั้นฮ่องเต้ก็รู้ใช่ไหม จะไม่รู้ได้ยังไง ทุกคนจำข้าได้ทั้งนั้นแหละ จริงด้วย อย่างนั้นทุกคนก็ดูออกหมดเลยใช่ไหม ดีจัง ข้าจะได้สบายใจเรื่องท่าน อ้ายเหอกอดองค์ชายสามตั้งแต่อยู่กับเขา เขารู้สึกว่าตัวเอง เป็นคนขี้กังวล โดยเฉพาะเรื่องขององค์ชาย พอรู้ว่าถ้าทำผิดเพียงนิดเดียว เขาก็อาจจะตาย ถึงแม้จะเป็นองค์ชายก็ตาม3 วันผ่านไป ไร้วี่แววจะเจอร่างของกวนเลอร์ หานจิงเหยา มีสภาพที่ผอมโซ หนวดเครารุงรัง หน้าตาซูบซีด ไร้ชีวิตชีวา แม้แต่ฮ่องเต้จิงหยวน ก็ถึงกับส่ายหน้า เมื่อเห็นสภาพของบุตรชาย ที่เมา แต่ก็ยังออกตามหากวนเลอร์ได้ทุกวัน พอเธอหานจิงเหยาเลิกตามหากวนเลอร์ได้แล้ว เสด็จพ่อ หม่อมฉันทำไม่ได้พะยะค่ะ เรื่องนี้หม่อมฉันไม่อาจทำตามเสด็จพ่อได้พะยะค่ะ หานจิงเหยา นี่จะบ้าไปแล้วหรือ ดูสารรูปเราตอนนี้สิ เหมือนคนซะที่ไหน เสด็จพ่อ หม่อมฉันขอเพียงเรื่องเดียว แค่ตามหากวนเลอร์ให้เจอ แค่นั้นพะยะค่ะ หม่อมฉันขอเพียงเรื่องเดียว เจ้ามันบ้าไปแล้วจริงๆ หาต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีทางที่เจ้าจะเจอกวนเลอร์ เสด็จพ่อ หม่อมฉันจะหาต่อไปพะยะค่ะ หานจิ้งเหยาพูดพร้อมกับลุกขึ้น ทำให้ฮ่องเต้ถึงกับตวาดเสียงดังให้นั่งลง แต่หานจิงเหยาก็ไม่นั่ง เขาจะออกไปตามหากวนเลอร์ข้าบอกให้เจ้านั่ง ไม่พะยะค่ะ ถ้าเจ้าอยากรู้เรื่องของกวนเลอร์ก็นั่งลงบัดเดี๋ยวนี้ นั่งลงสิพะยะค่ะ เสด็จพ่อ รู้เหรอพะยะค่ะ ว่าตอนนี้ศพของกวนเลอร์อยู่ที่ไหน ข้ารู้ ข้าไม่อาจปิดบังเจ้าได้อีกแล้ว เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออยู่ไหนพะยะค่ะ อยู่ไหน รีบบอกหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะ แววตาที่ดูดีใจ น้ำตาคลอพยายามที่จะกั้นน้ำตาไม่ให้มันไหล เป็นเพราะเขาเข้มแข็ง ถ้าเขาจะร้อง เขาจะร้องต่อหน้าฮ่องเต้ไม่ได้ ฮ่องเต้เห็นแล้วก็ถึงกับถอนหายใจ รู้ว่าหานจิงเหยากำลังฝืนตัวเองสุดๆ กับความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ภายใน กวนเลอร์กลับไปที่แคว้นโจว กวนเลอร์ยังไม่ตาย หานจิงเหยาถึงกับน้ำตาไหล นับว่าเป็นข่าวดีที่สุด เขาไม่อาจกั้นน้ำตาแห่งความดีใจเอาไว้ได้ ขอบพระทัยพะยะค่ะ ขอบพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ ทีนี้ เจ้าจะทำอะไรก็ตามใจเจ้า ขอพระทัยเสด็จพ่อพะยะค่ะ ขอพระทัยหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ หานจิงเหยากำลังเตรียมตัวไปที่แคว้นโจว ในขณะที่กวนเลอร์ กำลังเดินทางเข้าเมือง ตอนนี้เขารู้ว่าอาจารย์ต้องออกตามหาเขาแน่ ซึ่งไม่แค่อาจารย์คงเป็นศิษย์พี่ของเขาด้วย เมื่อกลับมาแคว้นโจวแล้ว มันก็รู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอดสักที ไม่รู้ว่าป่านนี้หานจิงเหยาจะเป็นยังไงบ้าง คงโมโหแทบตายที่เขาหนีมาได้ ถ้าไม่ใช่เพราะฮองเต้คิดการรอบคอบ มีเรือมารับเขาตรงหน้าผา เขาคงจมน้ำตายไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะคนของฮ่องเต้คว้าตัวเขาไว้ก่อนจะตกถึงแม่น้ำ เขาก็คงไม่รอดแน่ เพราะถ้าตกลงไป น้ำเชี่ยวขนาดนั้น ต่อให้เป็นใครก็ไม่รอด นึกแล้วก็ยังเสียวไม่หาย มีแค่เชือก ที่ผูกชายคนนั้นเอาไว้ ไม่อยากคิดว่าถ้าพลาดจะเป็นยังไง